กลับมาอีกแล้วค่ะกับงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด ครั้งนี้นะคะกันก็ได้นั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปลงที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ นี่ครั้งนี้กันไม่ได้มาคนเดียวนะคะกันชวนภูมิเกียรติภูมิมาด้วยค่ะเพราะว่าภูมิเขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือเผื่อเขาจะแนะนำอะไรเราได้บ้าง แค่เราเดินเข้ามาในงานนะคะแวะบูธแรกเท่านั้นแหละภูมิก็คือซื้อหนังสือแล้วพร้อมกับลายเซ็นของนักเขียนนั่นเองค่ะ คือก่อนหน้านี้ค่ะกันเป็นคนชอบอ่านหนังสือที่แบบฮีลใจตัวเองพอเรามาเจอบูธนี้เท่านั้นแหละ ให้ทายว่าหนูซื้อไปทั้งหมดกี่เล่ม ส่วนใหญ่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือแปลค่ะ แต่ว่าจะเป็นฮีลใจทั้งนั้นเลย นี่ค่ะแค่บูธแรกของการก็จัดไปเลยค่ะสี่เล่ม แอบบอกก่อนเลยค่ะทุกคนว่าในงานนี้ส่วนลดเยอะมาก จะอดใจยังไงให้ไม่ซื้อไหวอะเนาะ แล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าในงานมีหลายสำนักพิมพ์แล้วก็หลายร้านหนังสือมากค่ะ แต่เรามาสะดุดตานี้เล่มนี้เลย
สายมูอย่างเรา
นี่ค่ะทุกคนในบูธแสงดาวนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือชีวประวัติค่ะ คุณภูมิก็ได้หนังสือไปอีกเล่มหนึ่งจากบูธนี้ค่ะ แล้วก็มีน้องที่เขาดูละครเรื่องมนตราตะเกียงแก้วมาขอถ่ายรูปกับพวกเราด้วยแหละ ขอบคุณน้องมากๆนะคะ ที่จำพวกเราได้ ซึ่งในงานมีหนังสือหลากหลายแบบมากค่ะสำหรับใครที่ชอบนิยายรักโรแมนติกก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นบูธที่เราเดินผ่านแล้วพี่เขาบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม บอกเลยว่าตอนนั้นคือเขินมากเพราะว่าทำตัวไม่ถูกและที่สำคัญนะคะ บางบูธเขาจะมีนักเขียนมาด้วย เราก็สามารถซื้อหนังสือแล้วก็ขอลายเซ็นได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะทุกคนหนูเจอหนังสือที่หนูตามหาแล้วคือหนูตั้งเป้ามาว่าหนูจะซื้อสองเล่มนี้เพราะพี่ธันวาเป็นคนแนะนำค่ะ หนูซื้อมาแล้วนะคะพี่ธันวาไว้จะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะแล้วในงานนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่หนังสืออย่างเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านแผ่นเสียงที่อยู่ๆคุณภูมิเขาก็แวะแล้วก็พูดว่านี่ฉันจะต้องเข้าวงการแผ่นเสียงอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ มีราคาพิเศษสำหรับในงานด้วยนะ ส่วนใครที่พลาดราคาพิเศษสามารถสั่งซื้อได้ทาง TikTok Shop ค่ะ ไว้เดี๋ยวเราจะมารีวิวหนังสือที่เราซื้อมากันนะคะ